รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
สวัสดีค่ะ เด็กกับของเล่นเป็นของคู่กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นที่ทำเองมีคนทำให้หรือว่าซื้อมา เรียกว่าถ้ามีของเล่นแล้วก็มีความสุขเสมอ ผู้ใหญ่เองก็ชอบของเล่นนะคะ บางครั้งของเล่นก็ทำให้หวนคิดถึงความสุขในวัยเยาว์รวมทั้งได้ทำของเล่นให้กับเด็กๆของเราเองด้วย วันนี้ทุ่งแสงตะวันเป็นเรื่องราวของเล่นระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ คุณตากับหลาน เรื่องที่พิเศษก็คือมีทั้งถ่ายทำที่สุโขทัยและที่จังหวัดเชียงใหม่ ของเล่นหน้าตาจะเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆ มีความสุขสองวัยเกิดขึ้นที่นั่น อีกสักครู่ติดตามค่ะ
เอ้ยเด็กๆวิ่งไปเอานี่ใส่เลย
ทุ่งแสงตะวัน
ตีละกาไว้ข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้ เจ๋งเป้งเลย เอ้ย
ทุ่งแสงตะวัน
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เด็กๆชอบของเล่น ผู้ใหญ่ก็ชอบของเล่นค่ะ บางครั้งโลกของเด็กกับผู้ใหญ่จึงบรรจบเป็นโลกใบเดียวกัน
เนี่ยไอ้คน นั่งอยู่ ตรงนี้
คุณตาวงเสาฟั่นก็เคยเป็นเด็กมาก่อน นี่เป็นของเล่นจำลองในวัยเด็กของตาวงค่ะ
ใส่ถุงคัดเอาเนี่ย
คัดก็เป็น คัดเป็นคัดหรอก
ฝึกทำอ่ะ
เศษไม้สักชิ้นเล็กชิ้นน้อย ตัดแต่งออกมากลายเป็นแขนขาและตัวตุ๊กตากายกรรม ตาวงวัย 84 ปี นั่งอยู่ตรงนี้ทุกวัน
ตายไป
ขัดเกลา
เพราะหนูดูแล้ว
ประกอบชิ้นส่วนตุ๊กตา ตัวแล้ว ตัวเล่า
นี่ก็ค่อยทำเอง
มา
ที่นี่ห้อยนะ
เด็กๆชอบแวะเวียนมาดูมาขอเล่น
ได้เก่งหน่อยเนี่ยเนาะ
บางครั้งหม่ำกับพิงก็มาช่วยตาวงร้อยเชือก ประกอบแขนขาตุ๊กตา เด็กๆอยากช่วย เพราะอยากเล่นของเล่นคุณตานั่นเองค่ะ
แต่ก่อนก็เป็นจางไม้ เนี่ยบ้านเนี่ยประตูเนี่ยหน้าต่างอย่างนั้นก่อนเนี่ย แต่มันทำมันนี่แค่แก่แล้วนี้ ในราวสัก10 ปีนี่ไทยได้ ตอนเด็กๆก็ โหนบ้านโรงเรียนแต่ก่อนโรงเรียนไหนมันก็มีอยู่มันก็มีบาร์แล้วก็มาคิดค้นครั้งแรกเอาไอ้กระดาษมาทำก่อนแต่อันนี้บริเจาะนะเราบากเอา ทีนี้ทำไปทำมามันไม่ขึ้นหรอกง่ายๆแต่สลับเชือกไปสลับเชือกมาสลับได้อย่างนี้ก่อนมันจะขึ้น
น่าสลับใส่สลับ
<laughs> ทำทุกวันแหละ ใส่เยอะ
ตุ๊กตาบาโหน เป็นของเล่นจำลองมาจากราวห้อยโหนหรือบาโหน
นี่ก็มาใส่ นี้
เป็นของเล่นที่ช่วยฝึกพัฒนาการของเด็กๆหลายด้าน
ในสมัยก่อนนี่เขาเล่นออกกำลังกายเนี่ย
ออกกำลังกายเล่นบาร์คนใดตัวเตี้ยกับหุ่นบาร์เขาอยากให้สูง เขาเคยซื้อเอาไป คุณปุ๋ย เอาไปบีบบีบบีบเพื่อแบบมันมือนี่เคล็ดหรืออย่างนี้มันหายได้
อย่าไว้หนักเป็นอาชีพเรือ
ทำไปเรื่อยๆสำหรับฝาก ของฝาก นักเที่ยวเขามากันขายให้เขา ถึงแก่อยู่เปล่าๆก็ทำไป วันๆ แต่ทำ ไว้มันก็บ่เหลือนะหมด
ถูกก่อน
มัดแล้วก็
วันหนึ่งวันหนึ่งทำได้ไม่มากแต่สุขใจที่ได้ทำเพลินไปทั้งวันค่ะ
วันละตัว ทำจ้า
สองหนุ่มน้อยพยายามประกอบตัวตุ๊กตาร้อยเชือกเข้าแล้วออกจากรูเล็กๆเป็นงานที่ต้องใช้ความพยายามใจเย็นๆนะคะ
นั่นเรา <laughs> คืนแล้ว
ตัว ตัว
แกเอามือไปหลังๆได้เลยเนี่ย
เออเจ้าว่ะ
มาดูมือ
เออวิ่งเลย
นี่มาดู
นี่แกได้
แกไม่ไหม มือกลับไปทางหลังเนี่ย ไปเนี่ยไปตัวนี้เอาตัวนี้ใส่
เอาทำมาใส่นี่แหม
กำเดียวเนาะ
ง่ายๆว่ะ
ไหนใส่จะได้
เรามาใส่นี่
ไม่ละอ๋อ แล้วก็ห่อ
โอ้ง่ายว่ะ
ง่ายปะ
ยังบ่ใส่อันนั้นน่ะใส่ตัวนี้ก่อน
เออเจ้าว่ะ
โอ้ยดูลุมกัน ไปทางลุมแล้วกัน
ลุม
โอ้
มัดเลยเนี่ย
มันจะได้วะ
มัดแบบกับขาเนาะ
เข่ง มัดเนี่ย มัดเลย
เนาะ นั่นแหละ ดึง
ดึงเลย
เรามาแถมตบหนึ่ง
มาทำกำให้มันแน่น
อ๋อ จิบจิบ
เสร็จแล้ว
ลองบีบทีขึ้นก็
บีบขึ้นนี่
แล้ว
ทำได้แล้วตอนนี้
นี่ทำท่า
เอ้ย
สำเร็จแล้วค่ะปรับอีกนิดหน่อยตุ๊กตาจะกระโดดได้ดีขึ้น
มาเป็นจะได้
ได้แล้ว
ตีละกาไว้ข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้เจ๋งเป้งเลย ธรรมดามันกับบ่ยากหรอกแต่คนมา อยู่กับตาตาก็สอนแบบง่ายๆชอบให้มันออกกำลังกายมือเอาแล้วก็ย่างเอาเหมาะสนุก มือเอาอะจะได้แข็งแรง คนมาคุดกับเป็นห้อยบีบก็อาจจะหายได้
มันดีตีออกกำลังกายมือเล่นเหมือนใครแบบกีฬาอย่างนั้นเลยบ่ยากกับ ง่าย
มันยากจะทำจ้า อันนี้เขาเอาไม้ใส่
แต่ละวันของตาหมดไปกับความเพลิดเพลินและสุขใจที่ได้เห็นคนเล่นตุ๊กตาบาโหนมีความสุข
ดีใจที่พ่อขาคิดสร้างสรรค์แบบมีของเล่นจะอีฮือ เหมาะดี ทำให้คนอื่นมีความสุขด้วย
ของเล่นตาวงส่งความสุขไปยังเด็กๆหลายรุ่นและอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ส่งผ่านความรักความสุขเช่นเดียวกันนี้ไปยังลูกๆหลานๆต่อๆกันไป ยังมีตัวอย่างของเล่นสื่อรักของตากับหลานอีกกลุ่มหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่เขาเล่นอะไรกันอีกสักครู่ค่ะ
โอ้ย
อ๋อนอซอ
โอ้
แบบ
สนับสนุนโดย Hilux Vigo ยอดประหยัดน้ำมัน แชมป์ยอดขายและคุณภาพอันดับ1 4 ปีซ้อน ใหม่ Being Eye Care มองโลกสดชื่น
มีอ่ะ มีอะไรมั่วเองแล้วไหม โอ้ย เอาไปเถอะ เนาะก็ลองพะเนาะ อันนั้นเลย สมุด เอ๊ะ nó
เด็กๆบ้านหลายแก้วมีของเล่นมากมายหลายอย่างเมื่อไหร่ที่อยากเล่นก็แค่เดินออกไปหาวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่รอบบ้าน ของเล่นบางอย่างทำเล่นเองบางอย่างมีผู้ใหญ่ช่วยทำให้เล่น อย่างที่ตาจันหรือพุ่งปี้ของเด็กๆกำลังทำอยู่เรียกว่าผ่องไหลค่ะ มาจากไม้ไผ่ล้วนๆหมุนได้และมีเสียงดังหวือหวือเร้าใจถ้าอยากจะฟังจริงๆต้องรอจนเสร็จก่อนนะคะ
เพื่อ
ตาจะทำผ่องไหลให้คนละอันแต่เด็กๆต้องช่วยด้วยค่ะ ของเล่นจะได้เสร็จเร็วทันใจ
อ๋อนอซอ ลาเบโนโนโนปาลาเบ
โอ้
แบบ
แล้วก็ครับ
โย โยโยตะคิงแก
นกเขาเหลาไม้แกนยาว ฟิลเหลาใบพัดอันเล็ก
ค่ะไม่ไว้ท้องอีเชียว
ๆแม็กซ์ช่วยเหลาส่วนประกอบต่างๆส่วนโจโบดูท่าทางอยากจะเล่นเต็มทีแล้วล่ะค่ะ
ไปยังไงเชียร์เข้ามา
คนอยากเล่นมี4คนแต่คนทำมีตาจันคนเดียวต้องค่อยๆทำไปทีละอันทีละอัน
ยากตรงที่ทำเนี่ย กลัวเดี๋ยวมันแตกให้ผู้ใหญ่ทำให้
แต่ ทำให้แบนๆครับ ก็ล้อนี้ครับที่ นี่ครับ
แล้วเปลือกแล้วก็เจาะรู
แล้วก็เจาะรู
แล้วเอาไม้สอดเข้าไป
ต้องเลือก ที่มอครับ ที่จะเล่นได้ครับสั้นๆครับขนาดมือเราครับ มันได้เหมาะกับเราครับ
ตัวกระบอกนี่แหละค่ะที่นกเขาบอกว่าต้องเลือกให้พอดีมือจับไม่เหมาะมือก็เล่นไม่สนุกตาทำไว้ให้เด็กๆหลายอันเลยค่ะ
ไม้ไผ่แห้งเพราะมันจะหนากว่าแข็งกว่า ถ้าไม้ไผ่หนุ่มนี่มันจะ ไม่แข็ง มันจะอ่อน กว่าไม้ไผ่ แห้ง จะมีเสียงและจะโอดด้วย และจะไม่แตกง่ายจะเล่นได้นาน ไม่ได้พัดต่อ เอาแล้วไม่เนียนลง
ช่วยกันทำไปค่ะของเล่นแบบนี้คนเมืองเรียกว่ากำหมุนเวลาเล่นต้องกำเอาไว้ดึงเชือกแล้วใบพัดก็จะหมุนส่งเสียงดังค่ะ
นกคาเลยเนาะ แม่ปลาควายบอล กำลังจะมัดเชือกให้เป็นที่ดึงขึ้นอยู่กับเชือกมั้ง ถ้าเชือกมัน ไม่ฝืดก็ไป ลื่นถ้ามันฝืดก็ไม่ลื่นมั้ง
ง่ายครับ
ง่ายแต่เหมือน
บางขั้นบางตอนทำเองไม่ได้เด็กๆต้องให้ตาจันทำให้ บางอย่างก็ลองผิดลองถูกแก้ไปแก้มาก็พอจะเข้าท่าได้ ส่วนบางอย่างที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางก็ต้องขอคำปรึกษาค่ะ
โยแม่ย่าพาเปี้ยโย ลุงบอกว่าถ้ารูใหญ่หน่อยก็ดึงง่ายรูเล็กดึงยากเพราะว่าเชือกมันจะติด ต้องรูใหญ่ๆมันจะได้ดึงง่าย
เราหาไม้ไผ่มาหนึ่งอันครับ ก็ล้าเหมือนแบบนี้ครับ แล้วก็ หาเชือกมาหนึ่งเส้นแล้วก็มาใส่ ที่ จอดรู แล้วก็หาไม้แบนๆแบบนี้ก็มาใส่ใน ไม้ไผ่ครับ แล้วก็ลองหมุนดูครับ ว่า จะหมุนหรือไม่ครับ ถ้าไม่หมุนเราก็ซ่อมได้ครับ ถ้าหมุน แปลว่าเรียบร้อยแล้ว
โยไปใช่โย จูโบ้เลยเนาะ
กว่าจะได้เล่นขั้นตอนที่ยากที่สุดอยู่ตรงไหนล่ะคะ
มัน
ใส่เชือกครับแล้วก็ถ้าเป็นรูน้อยๆแล้วจะหมุนไม่ได้ครับ
ถ้าเราเล่นเราก็เล่นไม่เป็นถ้าผู้ใหญ่ไม่ได้สอนเราก็ทำเองก็ไม่ได้เพราะว่า เราต้องใช้มีดเป็นสิ่งคม ต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้แต่ว่าเราดูเราก็อยากเล่น
เราก็อยากทำครับ เราก็อยากเล่นเหมือนกัน
นี่เนี่ยเลย
พองไหลของเล่นตาจันหรือกำหมุนทยอยเสร็จไปทีละอันทีละอันกว่าจะหมุนได้ลื่นดีไม่ติดขัดก็ต้องปรับต้องแต่งทดสอบให้แน่ใจ ถ้าทำเล่นไม่สนุกแล้วล่ะก็ไม่ใช่ยี่ห้อของตาจันขวัญใจเด็กๆบ้านหลายแก้วค่ะ
เป็นคนที่ใจดีมากและชอบสอนเด็กๆให้ทำของเล่นทำไม้กวาดบ้าง ชอบ มีความสุขและสนุกด้วยว่าได้เล่นทุกวัน อยากทำอะไรลุงก็ทำให้เล่นได้นาน และพอเสียก็มาทำใหม่ได้ไม่ต้องไปซื้อต้องเสียเงินซื้ออีกมีความสุขทั้งคนทั้งให้และคนเล่น
คราวนี้ก็ถึงเวลาเล่นจริงๆแล้วล่ะค่ะมาดูผ่องไหลของเล่นสื่อรักของตากับหลานว่าจะสนุกสนานสมการรอคอยแค่ไหน
บินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลง จักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลัง ด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรานี้ ทุ่งแสงตะวัน
น้องเตี้ยกันนะเนี่ย
มีของเล่นที่ไหนก็จะมีทั้งรอยยิ้มแล้วก็ความสุขเกิดขึ้นที่นั่นนะคะขอสนับสนุนให้คนใกล้ตัวคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ทำของเล่นกับเด็กๆรอยยิ้มและความสุขจะเกิดขึ้นเสมอค่ะ แล้วพบกับรายการทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ